ตอนนี้เราก็ท่าเทียบเรือครับที่เกาะมะปริง อันนี้เรียกเกาะมะปริงนะครับ มะปริง มะปริง มะปริงที่แปลว่าเปรี้ยวนะครับ มะปริงนะครับ เกาะหวายคือเกาะด้านหน้านะครับ เกาะหวายครับเอ้ยเกาะรังนะครับ เกาะรัง เกาะรัง เกาะด้านหน้านะครับ อันนี้เกาะ ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กนะครับ โอเคครับ
หมูกระโดดเดี๋ยวพี่จะถ่าย ไม่เอาล่ะ พี่เจ๋วเขา มารับด้วยมารับ ดูคนติดเกาะนะคะ
เจ๋วถ่ายคนนี้สิ
เต็มไปหมด
นั่งมารับด้วยมารับด้วยเลย
หมูดูคนติดเกาะ
รับเลยครับ เรื่อง ไม่ใส่ snorkel ได้ปะ
ตรงนี้มันไม่มีปลานะ
เอาข้างบนดีกว่า โอ้ยไม่ดูหรอ ฮะ ผมกลัว
ทำไมหมูใส่แล้วมัน
สน็อกเอา snorkel อะไรผมไม่เอาลงให้ลงไปผมจะไปเอา snorkel ก็ให้ลงลงไป
เดี๋ยวเราโทรศัพท์ขึ้นเลยก่อน
มาดูดอกป่า
โอเค ไปกันเป็นทอด
กลับมาทำไมอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
โอ้เขาจะดึงไปไหวไหมเนี่ย หมูเออตายแล้ว
โอ้ยดูหอยแม่
ไหน
ขาขาผมไปพันอะไรกับใครเนี่ย
ใครด้วยครับ
ปลิงทะเล
เดี๋ยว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 เก็บกล้องก่อน เออให้เขาหัน
ไหนหอยเม่นคะ เอ้ผมคุณครูคะหนูไปหน่อยค่ะ ผมไม่กู้มันบังหมดเลย เอ้เหมียวถ่ายไว้สิ
ขอที่เอาใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายแม่ก่อนใช่ไหม